ทุกคนน่าจะเคยได้ยินว่าการกินนมมันช่วยเคลือบกระเพาะใช่ป่ะ แต่ว่าความเชื่อเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงเหรอ ถ้าจะให้ตอบแบบง่ายๆเลยก็มันไม่ใช่เรื่องจริงอะนมไม่ได้ช่วยเคลือบกระเพาะแบบที่ทุกคนเข้าใจกันนะ โดยปกติแล้วอะนมมันจะมีค่า พี เอช ประมาณหก ซึ่งมันสูงกว่าค่า พี เอช ในกระเพาะอาหารของเราเว้ย ซึ่งในกระเพาะอาหารอะค่า พี เอช มันจะอยู่ที่สี่ และค่าความเป็นกลางมันอยู่ที่เจ็ดถูกปะแต่เดี๋ยวก่อนจะไปต่อ อาจจะมีบางคนที่สงสัยว่าค่า พี เอช มันคืออะไร ถ้าให้อธิบายง่ายๆเลยก็คือ มันคือค่าที่เอาไว้บ่งบอกความเป็นกรดและความเป็นด่าง ถ้าอะไรก็ตามที่มันมีค่าน้อยกว่าเจ็ดก็จะมีความเป็นกรด ยิ่งน้อยกรดยิ่งสูง ถ้าอะไรที่มันเกินเจ็ดไปก็ตรงข้ามกันเป็นด่าง ยิ่งเยอะด่างก็ยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเมื่อเราดื่มนมเข้าไปอ่ะค่า พี เอช มันจะสูงขึ้นเว้ย มันก็เลยทำให้ความเป็นกรดมันลดลง แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการเคลือบกระเพาะเลยเว้ย แต่ถึงผมจะบอกว่าความเป็นกรดมันลดลงอ่ะ ยังไงก็ตามมันช่วยได้แค่ระยะเวลาสั้นๆเองนะ ยิ่งถ้าตามงานวิจัยนะ นมมันจะมีองค์ประกอบของโปรตีนและแคลเซียม ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะสามารถกระตุ้นการหลั่งของกรดในกระเพาะเราได้ด้วยเว้ย และไอ้การกระตุ้นกรดในกระเพาะเนี่ยมันเห็นได้ชัดยิ่งกว่าการลดกรดในกระเพาะเราอีกอะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคกระเพาะควรหลีกเลี่ยงการทานนมตอนที่ท้องยังว่างอยู่นะ และคำถามต่อมาก็คือ คนที่ไม่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารเนี่ยกินนมตอนท้องว่างได้เปล่า ก็ถ้าคุณไม่มีภาวะพร่องขาดน้ำย่อยที่ใช้ย่อยน้ำตาลในนม หรือน้ำตาลแลคโตสอะคุณก็สามารถดื่มนมได้ตามปกตินั่นแหละ หลังจากดูวิดีโอตัวนี้เสร็จแล้วก็อย่าไปจำกันแบบผิดๆอีกนะสำหรับคนที่ถูกใจคอนเทนต์ประมาณนี้ก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับ เราจะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาให้ได้ดีที่สุด และถ้าหากใครมีคำถามก็สามารถถามมาได้ในคอมเมนต์ ถ้าคำถามคุณน่าสนใจผมอาจจะดึงเอามาทำเป็นวิดีโอตัวหน้าครับ สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ